วันนี้เป็นวันจันทร์ที่สิบห้าพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลวงตามหาบัวก็ดีหลวงปู่ล่าก็ดีท่านเคยพูดถ้าคนขี้โกรธขนาดไหนถ้ามีน้ำใจเราก็อยู่ด้วยได้นะท่านว่านะ อยู่ด้วยได้เพราะมีน้ำใจและมีการเสียสละมีความเอื้อเฟื้อเอื้ออารีมีเมตตาต่อกัน ถึงจะขี้โกรธโมโหฉุนเฉียวขนาดนั้นก็อยู่ได้แต่ถ้าว่าคนขี้ตนีทีเหนียวไม่รู้จักแบ่งไม่รู้จักปันมีแต่ขี้งกไม่รู้จักแบ่งปันให้กับใครเลยถึงยังไงก็ไม่ไปตามหลังเก้าหนึ่งสองเก้าก็ไม่ตามหลังนะเพราะอะไรเพราะขี้งกขี้ตนีทีเหนียวตามหลังไม่ได้คนขี้ตนีทีเหนียวคนเห็นแก่ตัวนะ ครูบาอาจารย์เห็นแก่ตัวพระเห็นแก่ตัวตามหลังไม่ได้ อันนี้หลวงปู่ล่าหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านพูดเป็นแนวแถวเดียวกันหลวงพ่อได้ฟังหลวงพ่ออืมใช่การไม่มีไม่มีน้ำใจไม่มีเมตตาไม่รู้จักแบ่งปันมันอยู่ด้วยไม่ได้นะอยู่ด้วยกับแบบแกนแกลนอยู่แบบอยู่แบบไม่มีน้ำใจ นี่แหละ อันนี้ก็คือการดูแลปกครองด้วยการดูแลการอยู่ด้วยกันของวัดวาศาสนา แล้วก็ประเทศชาติบ้านเมืองก็เหมือนกันทีนี้ถ้าเปรียบเทียบออกไปประเทศชาติก็อย่างอย่างที่ว่านะ ผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้อยู่ในกองสมบัติอยู่ในงบประมาณแผ่นดินเราก็ต้องมองดูพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าแต่ถึงอย่างไรก็ตามการมองดูพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านั้นนะ บางคนก็เห็นแก่ตัวบางบางคนก็เห็นขี้เกียจบ้าง แบมืออย่างเดียวเราจะพ่อแม่จะ ขนไปให้อย่างเดียวก็ไม่ได้เราก็ต้องมองดูว่าเขา ขี้เกียจขี้ค้านไม่สะแสวงหาอย่างนั้นใช่ไหม มีแต่อยู่เฉยๆและมีแต่ว่าตัวเองทุกข์ยากลำบากไม่มีอันจะอยู่จะกินงอมืองอเท้าอย่างนั้นใช่ไหม หรือเขาก็ทำอยู่กิจการงานของเขาก็ทำ แต่ว่าไม่เอื้ออำนวย ในการเป็นอยู่ของเขามันจุดไหนผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ก็ต้องดูในจุดนั้นอีกเหมือนกัน นั่นแหละผู้น้อยก็เหมือนกันผู้เป็นผู้นั้นเราก็พยายาม ทำมาค้าขายทำมันอะไรให้ดีที่สุดไม่ทำให้ผิดศีลธรรมจริยธรรมผิดกฎหมายบ้านเมือง ให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมจริยธรรมที่ดี ในถ้าว่าพวกเราต่างคนต่างคิดต่างคนต่างมองกัน หลวงพ่อว่าการถึงจะอยู่เป็นประเทศชาติบ้านเมือง ก็จะร่มเย็นเป็นสุขทั่วหน้ากันแต่บางท่านบางคนได้รับเงินมาจาก ต่างถิ่นต่างแดนเขายุแย่ง ขึ้นมา ผมหลวงพ่อยัง ฝังฝังใจ เรื่อง พันเอกปิ่น มุทุมุทุกันท่านเป็นอาชุศาสนาจารย์ทหารท่านเขียนมาหลวงพ่อยังอ่านแต่สมัยเป็นเณรหลวงพ่อยังจำได้ไผ่แล้ง ฆ่ากอไผ่โค่นกอไผ่ทั้งกอนะ คือประเทศชาติบ้านเมืองของเราเหมือนกับกอไผ่ใหญ่ใช่ไหมล่ะ แต่ก็มีต้นในกอไผ่นั้นมีไผ่แล้ง ไผ่แล้งคือมันเกิดขึ้นมานะมันไม่สมบูรณ์ ไผ่แล้ง มันขนาด แขนขนาดข้อแขนขนาดเนี่ยนะกำลังทำ เป็นด้ามมีดด้ามขวานดีๆนะ กำลังเป็นด้ามมีดด้ามขวานใช่ไหม เออเท่าท่อนใหญ่ๆต้นใหญ่มันก็ทำด้ามขวานทำด้ามมีดไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็ทำด้ามมีดด้ามขวานสวมเข้าไป นี่แหละโค่นกอไผ่นะด้ามไผ่แล้งด้ามไผ่แล้ง ต้นไผ่แล้งฆ่าโค่นกอไผ่ อันนี้ก็ มันเป็นแนวความคิดที่ว่าผู้ที่ด้อยกว่าไม่มีอยู่มีกิน มองไม่ดูแลกันให้ทั่วถึงเป็นพิษเป็นภัยต่อประเทศชาติบ้านเมืองเหมือนกัน เพราะมนุษย์ หลวงปู่มั่นนะว่ามนุษย์สันตรายโย อันตรายที่สุดของคือมนุษย์ มนุษย์อันตรายที่สุด แต่ว่าสัตว์ที่เดรัจฉานช้างม้าวัวควายอะไรก็ตาม ที่เป็นสัตว์ ยังไม่อันตรายเท่ามนุษย์ไปต่อเป็นพิษเป็นภัยต่อกัน นี่แหละเห็นไหมลูกหลาน ฆ่ากันเป็นบือในโลกบางครั้ง เพราะอะไรกับผมมนุษย์นี่แหละท่านหลวงปู่มั่นพูด หลวงพ่อมาพิจารณาดูแล้วใช่ ที่ท่านพูดก่อนไปนั้นถูกต้องมนุษย์เป็นอันตรายที่สุดในการอยู่ด้วยกัน เพราะนั้น จะทำยังไงที่การอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยความเมตตาอยู่ด้วยความสงเคราะห์อนุเคราะห์กัน อยู่น้ำใจที่มีเมตตา ถ้าว่าอยู่ด้วยกิเลสราคะโทสะโลภโกรธหลงนะอย่าหวังเลยนะจะหาความสงบสุขไม่ได้ ไม่ว่ากลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่ละ ประเทศชาติบ้านเมืองก็เหมือนกัน ไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำไม่รู้จักสัมมาคารวะ คนในประเทศชาติก็เป็นนะเป็นไผ่แล้ง มีแต่จะโค่นกอไผ่อย่างเดียวจะหาความสงบสุขได้อย่างไรอันนี้ก็คือการบริหารและการเป็นอยู่นะลูกหลานนะ และก็พร้อมกันที่ยังไงก็ตามทุกท่านทุกคน ถึงจะร่ำรวยมั่งมีสีสุขยศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งขนาดไหนก็เถอะ ไม่เหลือตายพูดง่ายๆใช่ไหมสรุปลงนะ ไม่หรือไม่เหลือตาย ทุกคนก็รอวีซ่ากันอยู่ทุกคนนะนะที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะ อีกสักวันหนึ่งข้างหน้าท่านนะวีซ่าคงมาถึงนะต่างคนต่างไป พวกเราเห็นไหมมีใครบ้าง ที่จะอยู่ชั่วฟ้าดินสลาย ถึงจะมียศถาบรรดาศักดิ์สูงส่งครูบาอาจารย์ที่มีบุญหนักสักใหญ่ขนาดไหนก็เถอะนะ เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราก็ผ่านไปผ่านไปเห็นไหม หลวงตามหาบัวท่านใหญ่ขนาดไหนหลวงปู่หลวงตาเจ้าฟ้าเจ้าคุณไปขนาดไหนเราเป็นใครเราจะไม่ไปจะไม่ไปอย่างนั้นใช่ไหมถ้าพระว่าเราบอกว่าเราจะไม่ไปนะแสดงว่าเราลุ่มหลงมัวเมา หลงในตัวเองอย่างมากมองไม่เห็นตัวเองเลยกิเลสตัวนี้ท่วมหัวตัวเองมากเพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้นะ เราต้องคิดใครเขาบอกโอปนยิโกมองตัวเองสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์สิ่งไหนที่มันดีคิดดีทำดีพูดดี เราควรจะทำสิ่งนั้น จากนั้นก่อนเราเป็นพระองค์สงฆ์องค์เจ้านะ เราจะบำเพ็ญยังไง ไม่ใช่ เห่าหน้าเห่าหลังก็ไม่ใช่ เราเป็นพระก็ต้องอยู่ในกรอบหลักพระธรรมวินัย มีเมตตา มีสัมมาคารวะจะคิดจะพูดจะทำมันสิ่งไหนก็ตาม ถือว่าเราเป็นพระพระพุทธเจ้าว่าพระเป็นผู้ประเสริฐนะไม่ใช่เป็นผู้เลวนะพระนะถ้าว่าถือถ้าว่าตัวเองเป็นพระแล้วก็ ต้องคิดดีแล้วก็ทำดีพูดดีเป็นผู้ประเสริฐนะ ถ้าว่าตัวเองเป็นมีแต่ยูนิฟอร์มหัวโล้นกับผ้าเหลืองเท่านั้นนะ แต่ความคิดนี่เลวยิ่งกว่าความคิดพาลชน คิดพาลชนนะแปลว่า เสียหายอย่างมากนะ เลี้ยงชีวิตเนื่องด้วยผู้อื่นกินข้าวของเขาใช้ปัจจัยของเขา และความคิดเลวยิ่งกว่าเลวอีกอันนั้นไม่ถูกนะยิ่งกว่าสัตว์นรกอีกนะ ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่หลวงพ่อพูดเนี่ยให้ให้พวกเราโอปนยิโกทุกท่านทุกคนนะให้เป็นคนดีสรุปแล้วนะ ให้มองตัวเอง ชีวิตของเรานะไม่ยืดยาวแล้วทางออกนะพระพุทธเจ้านะเป็นตัวอย่างอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าทำไมถึงหนีออกจากเวียงวัง พวกเราศึกษาพุทธประวัติท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินมีสนมกำนันเท่าไหร่มีข้าทาสบริวารเท่าไหร่มีเสนาอำมาตย์เท่าไหร่มีเงินคำทรัพย์สมบัติเท่าไหร่มีมากมายกว่าเรานะแต่ทำไมพระพุทธองค์ไม่รู้ความสุขในจุดนั้นเหรอ พระองค์มองดูแล้วถึงจะสุขก็สุขเถอะอีกสักวันหนึ่งข้างหน้ามรณะภัยคือความตายเข้ามาถึงแก่เจ็บตายมีกับทุกคน เพราะนั้นเราจะทำยังไงจึงจะออกจากจุดนี้ให้ได้ออกจากจุดเกิดแก่เจ็บตายนี้ให้ได้นี่แหละพระพุทธองค์คิดจุดนี้เลยจึงได้หนีออกจากเวียงวังไปประพฤติ พรหมจรรย์บำเพ็ญถึงหกปีไปทุกข์กระตำลำบากเป็นทุกข์เป็นคนขอทานถ้าว่าคนทุกยุคนี้สมัยนี้แล้วคนใครก็ตามนะ ถ้าคิดดูแล้วก็คงจะนึกถึง ในจุดนั้นขึ้นมาก็คือว่า ไม่โง่ก็บ้า ไม่บ้าก็อะไรก็จะว่ากันไปนะมนุษย์ แต่พระพุทธเจ้าสิทธัตถะท่านไม่แคร์ในความคิดของมวลมนุษย์ กิเลสราคะโทสะท่วมหัวเหล่านั้น เป็นตัวของตัวเองท่านหาช่องทางของท่าน จนวันหนึ่งจนจนท่านได้ตรัสรู้ธรรม เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณจากนั้นท่านจึงได้นำธรรมคำสอนออกมาประกาศเผยแผ่อย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัตินี่นะ นี่แหละ ให้ศึกษาในจุดนี้ ศึกษาแนวทางของพุทธะ พุทธะท่านปฏิบัติอย่างไรให้ศึกษาให้ปฏิบัติตามแนวแถวพุทธะ พวกเราก็คงจะไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอย่ามายุ่งกับโลกนะมีแต่เรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวายนะลูกหลานนะไม่มีคำว่าศรีวิไลศรีวิไลมันไม่มีหรอกมีแต่เรื่องยุ่งเหยิงวุ่นวาย ก็สุขก็สุขจริงอยู่ สุขเอาเผากินแต่อีกสักวันหนึ่งข้างหน้านะมองดูนะตอนใจสิขาดมันจะขาดใจตายตอนที่จะหมดลมนะเห็นไหมตาลีตาเหลือกตาลีตาเหลือกตาลีตาเหลือกหายใจปลา เอาเงินล้านเอาไหมเอาเงินล้านเอาไหม เออเผลอเผลออย่างโมโหให้คนนั้นผูกพยาบาทอาฆาตมาหาว่าดูถูกอีกต่างหากเออเอาไหมไม่มีใครต้องการสักคนเพราะอะไรเพราะมันทุกข์ทุกข์ในจุดนั้นพวกเรามองดูกันแล้วกันนะ เห็นแต่คนอื่นทุกข์แต่อีกสักวันหนึ่งตัวเองจะถึงจุดนั้นแน่นอนไม่ต้องสงสัยนะลูกหลานนะ อันนี้ให้คิดเอาไว้ทำใจเอาไว้ นึกเอาไว้ จะไม่ตื่นตระหนกในเมื่อถึงจุดนั้นนะ